เจ้าหญิงน้อยนักปรุงโอสถตอนที่ห้า เออ เอ๋ สบายตัวจังเลย ฮึบ ที่นอนก็นุ่มนิ่ม เหมือนว่าจะเป็นของที่คุณภาพสูง นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม แถมได้กลิ่นหอมน่ากิน แปลกๆด้วยแฮะ ซุปครีมงั้นเหรอ มันก็ดีที่ทั้งสบายและอบอุ่นแบบนี้ เอ่อ แต่ที่นี่มันที่ไหนกัน ตายจริง เจ้าหญิงน้อยคนสำคัญของเราทรงตื่นแล้วสินะเพคะ หม่อมฉันชื่อโซเฟียเอเวอริล บุตรสาวคนโตของตระกูลเอเวอร์วิล เป็นข้ารับใช้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าชายเพคะ โซเฟียเอเวอริล บุตรสาวคนโตแห่งตระกูลเอเวอร์วิล เอเวอริล ฉันรู้จักชื่อตระกูลนี้ ไม่ได้มีเพียงราชวงศ์เท่านั้นที่อยู่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าห้าร้อยปีของคาทาสเนีย แต่ยังมีเหล่าข้าราชบริพารหลายสิบตระกูลที่เฝ้ารับใช้และเกื้อหนุนราชวงศ์มาตลอด อาจจะกล่าวได้ว่าเอเวอร์วิลเป็นตระกูลที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์มากที่สุดในบรรดาตระกูลเหล่านั้น ลือกันว่าต่อให้เอาดาบมาจ่อคอ ก็ไม่มีทางทรยศราชวงศ์ซะด้วย ยังไงก็ตามการมีคนแบบนี้อยู่ข้างฉัน ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ถ้างั้นสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือ งั้นหรอ ฮะ แฮะแฮะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ โซเฟีย ยิ้มร่า คุณพระช่วย ทรงน่ารักเหลือเกินเพคะ อ่ะ ต้องบอกเรื่องนี้ก่อนแท้ๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หม่อมฉันคือคนที่จะมาเลี้ยงดูเจ้าหญิงนะเพคะ โซฟีอะหรอ ใช่เพคะ เพราะเจ้าชายทรงรับสั่งลงมาด้วยพระองค์เอง พระองค์ตรัสว่าบังอาจเพิกเฉย ไม่สิ อะแฮม ไม่ยอมดูแลเจ้าหญิงที่มีชื่อของวินให้ดีๆแบบนั้นได้ยังไงกัน เพราะพระองค์กริ้วมาก ที่ได้รู้สถานการณ์นั้น หม่อมฉันก็เลยได้มาที่นี่ตามพระบัญชานะเพคะ ชื่อของวินงั้นเหรอ ที่เขาดีกับฉันเป็นเพียงเพราะว่าฉันคือเชื้อสายของวิน ไม่ได้มีความหมายอะไรมากไปกว่านั้นหรอก แล้วยังไงล่ะ เจ้าหญิง สำหรับที่นี่มันก็ควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆ แล้วไปเสวยมื้อเช้ากันเพคะ เอาจิ เจ้าหญิงถูกพระทัยไหมเพคะ เออ ถูกใจมากเลย โซฟี ท่านพ่อจะมาทานข้าวกับฉันด้วยไหม แน่นอนสิเพคะ เจ้าชายตรัสไว้ว่าจะมาเสวยด้วยกัน เออ คือว่า ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วฉันต้องกลับไปอีกเหรอ ถ้า ถ้างั้นฉันจะไม่กิน เพราะฉันไม่หิวเลยสักนิดเดียว เออ เออ เจ้าหญิง ฉันไม่หิวจริงๆนะ นี่มันน่าขายหน้าชะมัด เจ้าหญิงทรงอย่ากังวลไปเลยเพคะ ฮะฮะ หม่อมฉันก็ไม่แน่ใจว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่เจ้าหญิงจะได้ประทับอยู่ที่นี่ไปอีกสักพักแน่นอนเพคะ เธอไม่ได้ไม่ชอบที่ฉันมาอยู่ที่นี่หรอ ใครจะบังอาจคิดเช่นนั้นเพคะ พระองค์เป็นพระธิดาของท่านเคียน่านี่นา เจ้าชายยังมีน้องๆคนอื่นอีกก็จริง แต่พระองค์ทรงหวงแหนท่านเคียน่ามากที่สุดอยู่เสมอเลยเพคะ อา อย่างนั้นสินะ ถ้างั้นก็โล่งอกไปที แต่ทำไมเขาถึงละเลยฉันมาตลอดกันล่ะ มันเป็นแค่เซตติ้งเพื่อให้มีความเป็นไปได้ที่ฉันจะกลายเป็นผู้กุมอำนาจอยู่เบื้องหลังราชวงศ์ในเกมแท้ๆ นี่ฉันคิดมากเกินไปหรือเปล่านะ ไม่มีใครไม่ชอบที่เจ้าหญิงมาประทับที่ตำหนักราตรีสีขาวหรอกเพคะ ถ้ามีล่ะก็หม่อมฉันจะดุให้เอง อือ เป็นเกมที่เหมือนจะรู้จัก แต่ก็ยังไม่รู้อะไรเลยจริงๆ เจ้าหญิงจะไปเสวยที่ไหนดี อากาศกำลังเย็นสบาย ออกไปเสวยข้างนอกกันดีไหมเพคะ เออ ฉันก็อยากกินข้างนอกเหมือนกัน ทรงเลือกได้ดีสมกับเป็นคนของวินจริงๆเพคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว สุดยอดเลย ถึงจะรู้ว่าคาทัสเลียเป็นประเทศที่ก้าวหน้าทางด้านศิลปะเป็นอย่างมาก แต่มันต้องงดงามขนาดนี้แม้กระทั่งการจัดจานอาหารเลยงั้นเหรอ มีอาหารที่ไม่ชอบอยู่หรือเปล่า ไม่มีอะไรที่หนูไม่ชอบเลยค่ะ เชอรี่เป็นเด็กดีไม่เลือกกิน เป็นเด็กแต่ไม่มีของกินที่ไม่ชอบงั้นเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะคอนเซปต์ของฉันคือการเป็นเด็กดียังไงล่ะ เด็กที่เรียบร้อยไม่ก่อปัญหาและก็น่ารักสุดๆ โอ้ ช่างน่ารับเลี้ยงเป็นลูกซะจริงๆ เป็นไง ฉันคือเด็กในอุดมคติที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมล่ะ แถมถ้านับรวมความสามารถของฉันเข้าไปด้วยก็ถือว่าโชคดีสองชั้น ถ้าจะนับอะนะ อย่างนั้นเหรอ เด็กที่ไม่เลือกกินงั้นเหรอเนี่ย quest เซอร์ไพรส์ที่กำลังทำอยู่ แย่จริงเจ้าชายไวคัสกำลังท้องอืดอยู่นะ ช่วยเจาะนิ้วให้องค์ชายรู้สึกสบายท้องขึ้น quest ดังกล่าวมีค่าเสี่ยงภัยให้ เวลาที่กำหนด ยี่สิบเก้า ชั่วโมง รางวัล หนึ่งพัน เจม ยังท้องอืดอยู่สินะ เจ้าชายไม่ต้องห่วงนะเพคะ คลิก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  หา เพราะหม่อมฉันจะช่วยแก้ปัญหาให้เอง แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้เจาะนิ้วมานาน ไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า ตอนยังเด็ก ถ้าฉันท้องอืดแล้วก็ คุณปู่จะเป็นคนเจาะนิ้วให้ฉันด้วยมือของท่านเอง แน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปี ไม่ยอมเรียนหมอแต่จะเรียนเภสัชงั้นเหรอ เด็กระดับแกขาดเหลืออะไรกันฮะ รู้ไหมว่าการที่แกทำแบบนี้ มันทำให้ตระกูลยุนต้องอับอายขายขี้หน้าน่ะ คุณปู่คะ ที่หนูเรียนเภสัชไม่ใช่เรียนแพทย์ก็เพื่อเป็นนักวิจัยและพัฒนายา ฉันไม่อยากฟัง ฉันอุตส่าห์พร่ำสอนทุ่มเทเงินเลี้ยงดูแก ก็เพื่อให้แกโตมาเป็นหมอ ฉันต้องเหนื่อยเปล่าเพราะการกระทำโง่ๆของแกแท้ๆ เฮ้ยลุงใจเย็นดิ ท่านพูดแบบนั้นแหละ จำได้แม่นเลย ยังไงก็ตาม นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนี้ หิวมากแล้ว เพราะงั้นกินก่อน แล้วค่อยมาเริ่มกันดีกว่า กินอะไรก่อนดีนะ ดูน่าอร่อยไปหมดเลย ใช่แล้ว ต้องกินขาไก่ย่างนั่นก่อนสิ จะกินแล้วนะอะ ฮะ เอ่อ ท่านพ่อ ไหนว่าไม่เลือกกินไง ไม่รวมถึงซุปถั่วลันเตา ที่ดีกับสุขภาพงั้นเหรอ ทำไมล่ะ เอ่อ ถ้าหนูขอกินอย่างอื่น เอางั้นเหรอ ถ้างั้นเปลี่ยนเป็นกะหล่ำปี มินิชุบแป้งทอดก็แล้วกัน แล้วทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วยล่ะ ฉันเลือกมาให้เพราะเธอบอกว่าเป็นเด็กดีไม่เลือกกิน แต่อันนี้ก็ไม่ชอบงั้นเหรอ ถ้า ถ้าต้องกิน ก็จะกินแล้วกันค่ะ อุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า ฝ่าพระบาททรงเลิกแกล้งได้แล้วพะยะค่ะ ทรงยัดเยียดให้เด็กอายุแค่นั้นกินผักงั้นเหรอเนี่ย ฉันแน่ใจแล้วล่ะว่าเธอไม่ชอบกินผัก แอดด้วยค่ะ โซลีฟช่วยออกคำสั่งให้ค้นคว้าหาวิธี ที่ทำให้เด็กสามารถกินผักอย่างเอร็ดอร่อยได้ ให้ทีสิ จะบอกห้องเครื่องให้นะพะยะค่ะ ทรงมอบงานใหม่ ให้หัวหน้าห้องเครื่องชัดๆเลย เขาแค่แกล้งฉันงั้นเหรอ เฮ้อ ฉันไม่ใช่คนเลือกกินจริงๆนะ ฉันอายุตั้งเท่าไหร่แล้ว ของอร่อยจากทั่วทุกสารทิศมาอยู่ตรงหน้าฉันแบบนี้ อะ อร่อยจัง ทำยังไงให้ได้รสชาติเป็นแบบนี้กันนะ อร่อยอะ อะ ตายแล้ว เจ้าหญิง หม่อมฉันตักให้เองเพคะ ทรงนั่งตามสบายเถอะ จริงเหรอ แน่นอนเพคะ หม่อมฉันชื่อนาเนีย ลินเดนสกี เป็นเคาน์เตสแห่งลินเดนสกี ต่อจากนี้ทรงให้หม่อมฉัน เป็นผู้ดูแลเรื่องการถวายอาหารให้เจ้าหญิงเถอะเพคะ หม่อมฉันจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อให้เจ้าหญิงน้อยได้รับความสะดวกสบายเอง อย่างนี้นี่เอง รบกวนด้วยนะคะ ทรงมารยาทดีจริงๆเลย พูดตามสบายได้เลยเพคะ ไม่ต้องใช้หางเสียงกับหม่อมฉันหรอก ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ อาหารอร่อยไหมเพคะ เออ สุดยอดไปเลย ถ้างั้นตอนนี้ก็ ไปเคลียร์ quest เจาะนิ้วกันเลยดีกว่า เหรอ มีอะไรจะพูดหรือเปล่า เฮือก จับได้แล้วเลยเหรอคะ แน่นอนสิ ฉันรู้สึกว่าเธอจ้องอยู่นี่นา ถ้ามีอะไรก็บอกฉันมาตามสบายได้เลยนะ อ่ะ อืม ถ้างั้นท่านป้อ หนูมีเรื่องจะขอร้องค่ะ หนูขอใช้เข็มลนไฟ จิ้มนิ้วท่านป้อสักจึ๊กนึงได้หรือเปล่าคะ โอ๊ย ฉันปวดหลังมากแกเอ้ย ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีคลิปไหมนะ กลัวตัดไม่ทันน่ะ มาช้าแต่มานะคะ กดติดตาม กดไลค์ให้เขาหน่อยนะ